ต่อมานะครับตัว P 3 ตัวนี้นะฮะเป็นตัวพระเอกของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Professional Perm Treatment นะครับก็คือตัว Treatment แต่ตัวนี้ พิเศษสุดก็คือจะมีคอลลาเจนเป็นโปรตีนเข้มข้นผสมคอลลาเจนอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะสามารถทำงานได้ทั้งก่อนบำรุงนะฮะบำรุงทั้งก่อนเคมีและหลังเคมีได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย หรือบำรุงระหว่างการทำเคมีได้หมดนะครับ ทั้งยืดทั้งดัดนะครับ ไม่มีทำให้ลอนคลายนะครับ แล้วก็ สามารถทำทำสปาได้สปาร้อนสปาเย็นอบไอน้ำได้นะครับนะครับรองพื้นก่อนดัดก่อนยืดได้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ผสมกับเชื่อมแกนหมักผมทำทรีทเมนต์ได้นะครับ สามารถเพิ่มเมนูต่างๆ ให้กับที่ร้านได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว P 3 เนี่ยนะครับ P 3 เนี่ย เราจะมาใช้ผสมกับน้ำยาเบอร์หนึ่งเพื่อปรับค่า pH นะครับของ pH ของเส้นผมซึ่งกรณีเพราะว่าของ Create Me เนี่ยเราจะมีแค่สูตรเดียวนะครับ ซึ่ง มันจะ ประหยัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสะดวกนะครับสำหรับคนที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้แบบสูตรเดียวนะครับ ซึ่งกรณีเส้นผมลูกค้าแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแล้วก็จะใช้เบอร์ เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งส่วนนะครับ P 3 หนึ่งส่วนนะครับ กรณีลูกค้าเส้นผมปานกลางนะครับ สภาพผมปานกลางนะครับ ก็เบอร์หนึ่ง หนึ่งส่วน เบอร์สาม สองส่วนนะครับ และถ้าเส้นผมอ่อนแออ่อนแอก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง หนึ่งส่วน เบอร์สาม สามส่วนหรือมากกว่านะครับ ก็ ต้องดูสภาพเส้นผมที่เราวิเคราะห์ในครั้งแรกว่าสภาพเส้นผมอย่างนี้เราควรจะ ทำยังไงนะครับ เราควรจะใช้สูตรไหนดีนะครับ จะสูตรแข็งแรงปานกลางหน่อยถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้เนี่ยเราก็จะจะสามารถ ทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ